สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดประจำวันค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ เรือนจำอำเภอแม่สอดจัดพิธีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้กับผู้ต้องขัง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ หกสิบ พรรษา จังหวัดตากจัดหาแนวทางเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากให้มีความพร้อมทุกด้านสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน จังหวัดตากจัดพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จังหวัดตากจัดพิธีการทำบุญตักบาตรสองแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยพม่า เวลา เจ็ดนาฬิกา นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากประธานในพิธี พร้อมด้วยนายปรีชาใจเพชรนายอำเภอแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด และหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดตาก ประชาชนจากประเทศเมียนมา ประชาชนจากบ้านห้วยซ่าน ประเทศเมียนมา ร่วมกันทำบุญตักบาตร เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษา วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประชาชนชาวไทยต่างพร้อมใจกันจัดงานเฉลิมฉลอง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจ นานับประการ เพื่อปวงชนชาวไทย จังหวัดตากจึงได้กำหนดการจัดงานวันเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยในช่วงเช้าพิธีเริ่มด้วยพระสงฆ์ไทยจำนวน หกสิบเอ็ด รูป พระสงฆ์เมียนมาจำนวน หกสิบเอ็ด รูป และพุทธศาสนิกชน พร้อมการบริเวณสะพานมิตรภาพไทยพม่า เมื่อประธานในพิธีมาถึง ประธานจุดธูปเทียน ประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ เปิดกลวยดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะ และร่วมกันตักบาตรพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รูปโดยในครั้งนี้มีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชน ทั้งชาวไทยและชาวเมียนมาเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก
လဲဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီထိုင်းထဲမှာဖြစ်ပြီးစကားပေါ်မှာအခုလိုအစီအစဉ်ဆောင်ရွက်ပေးခြင်းဖြ ဖြစ်ပါတယ်။ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဧပြီလနှစ်ရက်နေ့မှာဆိုရင်ဒီရဲ့အသက်ခြောက်ဆယ်ပြည့်မှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့မှာတော့ကျွန်တော်တို့ထိုင်းမြန်မာချစ်ကြည်အနေနဲ့အခုလိုဆွမ်းစာစင်လောင်းဝေတဲ့အစီအစဉ်ကိုဆောင်ရွက်ထားပေးခြင်းဖြစ်ပါတယ်။
ภาพบรรยากาศของการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในเช้าวันนี้ที่บริเวณกลางสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งนี้นะครับ ก็จะถูกถ่ายทอดออกไปสู่สาธารณชนผ่านสื่อสารมวลชนทุกแขนงนะครับ ที่มาร่วมทำข่าวตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทรงเห็นความสำคัญของการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงพระราชทานพระทรัพย์ให้
ထားပါတယ်။အဲ့လိုပဲအဖွဲ့အစည်းပေါင်းများစွာနေစုပေါင်းပြီးတော့ဒီနေ့မှာဆိုရင်နယ်စပ်ဒေသတိုးတက်ရေးနယ်စပ်ဒေသတနိုင်ငံနဲ့တနိုင်ငံကူလူဆက်ဆံ
จังหวัดตากจัดการประชุมคณะทำงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตากค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น สี่ สำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก จัดการประชุมที่ปรึกษาคณะทำงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ในเรื่องการแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก และคำสั่งจังหวัดตาก เรื่องเพื่อติดตามความก้าวหน้าปัญหาอุปสรรคในการจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากของแต่ละกลุ่มของธุรกิจและสถาบันที่เกี่ยวข้องด้วยวาระการข้ามแดน ทั้งคน สินค้า และยานพาหนะ เพื่อสรุปผลการดำเนินงานและแผนที่จะดำเนินการ เสนอต่อคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากทั้ง สาม ด้าน ได้แก่ด้านสิทธิประโยชน์ ด้านศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ ด้านการค้าการลงทุน ด้านแรงงาน สาธารณสุข และความมั่นคง และด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด่านศุลกากร เพื่อให้การพัฒนาเป็นไปด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพเพื่อหาแนวทางพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษตากให้มีความพร้อมในทุกด้าน รับการเดินหน้าประเทศไทยก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้มีความพร้อมและมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่ เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ซึ่งประกอบด้วยผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น ในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ อำเภอแม่ระมาด เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด ออกหน่วยบริการตรวจคัดกรองประเมินสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์ค่ะ ที่ทำการชุมชนประชารักษ์อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก คลินิกชุมชนอบอุ่นโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด ออกหน่วยตรวจคัดกรองประเมินสุขภาพของผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนประชารักษ์ โดยทำการตรวจคัดกรองประเมินช่องปาก ประเมินการมองเห็น ทดสอบสภาพทางสมอง คัดกรองภาวะโรคซึมเศร้า คัดกรองโรคข้อเข่าเสื่อม คัดกรองภาวะหกล้ม คัดกรองภาวะกลั้นปัสสาวะ ภาวะโภชนาการ ความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวัน และการประเมินผู้สูงอายุที่ต้องได้รับการดูแลระยะยาว ซึ่งการออกหน่วยบริการครั้งต่อไปในช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา วันที่ สอง เมษายน ที่ศูนย์สาธารณสุขชุมชนร่วมแรง วันที่ สาม เมษายน ที่ทำการชุมชนดอนชัย วันที่ ยี่สิบ เมษายน ที่อาคารสสมชบ้านเหนือสามัคคี จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปภายในชุมชน เตรียมตัวรับบริการตรวจคัดกรองดังกล่าว และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด เพื่อสุขภาพที่ดีของผู้สูงอายุ ชุมชนสองแควสองจัดพิธีทำบุญขึ้นบ้านใหม่พร้อมมอบบ้านแก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในชุมชนค่ะ หลังจากที่ชาวบ้านชุมชนสองแควสองโดยการนำของนายเสาคำใจบุญประธานชุมชนสองแควสองได้นำชาวบ้านในชุมชนร่วมกันก่อสร้างบ้านให้กับนายสมคิดปันมูลอายุ ห้าสิบสอง ปี ผู้พิการทางสมองไร้ญาติพี่น้องและเป็นผู้ยากไร้ด้อยโอกาสโดยก่อสร้างเป็นบ้านชั้นเดียวในที่ดินของวัดดอนแก้วเยื้องที่ทำการชุมชนสองแควสองวันนี้ได้มีการทำพิธีขึ้นบ้านใหม่โดยมีพิธีทางศาสนาหลังจากนั้นได้มอบบ้านให้กับนายสมคิดปันมูลการสร้างบ้านเพื่อผู้ยากไร้ด้อยโอกาสครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากพระครูอนุกูลวรการเจ้าคณะอำเภออุ้มผางและเจ้าอาวาสวัดดอนแก้วได้รับการสนับสนุนเงินงบประมาณในการจัดสร้างจากผู้ใจบุญผู้มีจิตอันเป็นกุศลและดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบเงินสมทบทุนการก่อสร้างครั้งนี้และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ หกสิบ พรรษาในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากชาวชุมชนสองแควสองเป็นอย่างดี เรือนจำอำเภอแม่สอดจัดพิธีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ หกสิบ พรรษาค่ะ ที่เรือนจำอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายอดุลชูสุวรรณผู้บังคับการเรือนจำอำเภอแม่สอดพร้อมด้วยผู้นำศาสนาในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากประกอบด้วยศาสนาพุทธศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์โดยมีดรพระมหาธีรวัฒน์ธีรวัฒนาเมธีเจ้าอาวาสวัดดอนชัยอิหม่ามสุขอุปการะฮัจยีอิบรอฮิมอิหม่ามมัสยิดนูรุนอิสลามนายกุศลต่อติดประธานองค์กรพันธกิจรุ่งอรุณและนางจารุพันธ์ยุวพันธ์ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตากแม่สอดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากผู้ต้องขังซึ่งเป็นพสกนิกรที่ด้อยโอกาสทางสังคมได้น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงเป็นแบบอย่างทางการศึกษาทำนุบำรุงทางพระพุทธศาสนา ทรงมีพระราชหฤทัยมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือพัฒนาประเทศชาติในทุกด้าน ด้วยความรักความเมตตาที่มีต่อพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ในวาระมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบห้ารอบ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรือนจำอำเภอแม่สอดจึงได้ร่วมกับวัดดอนชัย องค์กรพันธกิจรุ่งอรุณ มัสยิดแม่สอด นำผู้ต้องขังซึ่งเป็นพสกนิกรด้อยโอกาสทางสังคม จัดกิจกรรมการเขียนบันทึกข้อคิดคติธรรมการกระทำความดี และจัดงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา โดยมีผู้นำทางศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลาม เข้าร่วมพิธีดังกล่าว เพื่อร่วมถวายพระพรชัยมงคล น้อมเกล้าเฉลิมพระเกียรติ จัดถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศ หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้ว ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ